ตั้งแต่เกิดเหตุอะมันเป็นเรื่องที่ทุกคนไม่เคยเจอเรื่องพวกนี้ เรามีลูกบ้านต้องแสนคน200,000คนที่เราต้องรับมือเหตุที่จะเกิดขึ้นตอนนี้จะทำยังไง มันเหมือนก็ต้องคิดทุกเรื่อง step ต่อไปจะทำยังไง ตั้งแต่เริ่มต้น พอเกิดเหตุมาปุ๊บลูกบ้านทุกคนของเราปลอดภัยไหมน้องๆทุกคนที่นู่นจะทำยังไง เราจะประสานกันยังไง เพื่อที่จะแบบให้น้องดูแลได้ถูกจะรับมือกับเหตุการณ์สถานการณ์เฉพาะหน้าได้ยังไง ตัดสินใจต้องเปิดห้อง war room
เรียกทีมมาแบบเยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทีมวิศวกรทีมที่อยู่ส่วนกลาง ผู้คนที่อยู่เบื้องหลังทีม PR นะคะ เพื่อเราจะได้เตรียมรับมือช่วยเหลือลูกบ้านของเรา เพื่อให้โปรโตคอลนี้มันเป็นไปอย่างปลอดภัย สามารถตรวจสอบได้ว่าตอนนี้สถานการณ์นี้อยู่ตรงไหนบ้างแล้ว
สิ่งที่เราดำเนินการในลำดับแรกคือกลับเข้าไปหาลูกค้าเราในการเข้าไป confirm เรื่องความปลอดภัยของอาคารหลังแผ่นดินไหว อันนี้เป็น priority แรกเลยที่เราต้องทำในฐานะผู้ตรวจสอบอาคาร เราจะเน้นเรื่องของความมั่นคงแข็งแรงของอาคาร ก็คือเรื่องโครงสร้างเป็นหลักเสาคานพื้นตรงนี้เป็นหลัก เราต้อง confirm ให้ได้ว่าอาคารที่เขาใช้งานอยู่ปลอดภัย
เกิดเหตุฉุกเฉิน เรามีทีม support ส่วนกลางคอย backup อยู่แล้ว ตลอด 24 ชั่วโมง แล้วก็มีทีม PM ส่วนกลางวิ่งเข้าตรวจเช็คให้
น้องทุกคนครับต้องมีสติครับแล้วก็ให้รู้ว่าตัวเองต้องทำอะไรอยู่ แล้วก็รู้ว่าหน้าที่ของตัวเองในตอนที่อยู่ณเวลานั้นเนี่ยควรทำอะไรครับเนื่องจากว่าเรามีเรื่องของการทำ Red Book อยู่นะครับก็จะมีเรื่องของการอบรมนะครับสถานการณ์ต่างๆควรทำอะไรลิฟต์ค้างควรทำอะไร หรือว่าอพยพหนีไฟควรทำอะไรบ้างครับ
นอกเหนือจากทางที่ไซต์แล้วเนี่ยส่วนกลางของเราเนี่ยเราก็ไม่นิ่งนอนใจนะครับเพราะว่าเหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยเราต้องร่วมทีมกันระหว่างนิติบุคคลของพวกเรานะครับแล้วก็ส่วนกลางเพื่อจะต้องการให้ make sure ได้ว่าทุกอย่างที่น้องๆที่อยู่หน้างานเนี่ยได้รับการตอบสนองได้รับการแก้ไขและก็ช่วยเหลือทันท่วงที
ในเรื่องของการวางแผนแต่ละส่วนงานว่าจะ support ส่วนงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการประชาสัมพันธ์กระบวนการทำงานโปรโตคอลทำงาน แล้วก็ support เท่าที่จะทำได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการประสานงานบริษัทประกันโบรกเกอร์นะครับแล้วก็ผู้รับเหมาต่างๆ
ทีม support ทั้งหมดก็พยายามอย่างเต็มที่มาก ๆ ที่จะช่วยผ่อนเบาของหน้างาน ให้เราได้มีเวลาไปดูแลลูกบ้าน งานต่างๆ วิธีการใด ๆ นะคะ เรามีการพูดคุยร่วมกันอยู่ทุก ๆ วันอยู่แล้ว
ทางพี่เองเนี่ยก็ได้ประสานงานไปที่หน้างานทุกๆหน่วยงานทันทีนะคะ เพื่อสอบถามว่าน้องๆ ใครทำงานอยู่บ้างในขณะนั้น ทุกคนอยู่ตำแหน่งไหนบ้าง แล้วก็ลูกบ้านของเราเรามีการช่วยเหลือ หรือว่าจัดจุดรวมพลจุด center เพื่อที่เราจะได้บริการลูกค้ากันหรือไม่นะคะ ก็ห่วงใยทั้งพนักงานและก็ลูกบ้านของเราค่ะ
กำลังช่วยหน้างานตอบแชทลูกบ้านค่ะ เพราะว่าหน้างานตอนนี้วันหนึ่งประมาณหลายร้อยห้องนะคะแล้วหน้างานตอบไม่ทันเพื่อให้บริการลูกค้าได้เร็วขึ้น
ตอนนี้กำลังรวมข้อมูลเรื่องการแจ้งเคลมจากลูกบ้านที่ผ่านมาช่องทางกลางนะครับ เตรียมข้อมูลด้านหลังบ้าน การแจ้งซ่อมผ่านระบบหลังบ้าน บางโครงการที่ทำไม่ทันเราก็พยายามดึงภาพแล้วก็ส่งข้อมูลต่อให้
กำลังดิวหา partner ผู้รับเหมาครับผมเพื่อซ่อมแซมให้กับลูกบ้าน เราจะเน้นหาคนที่ไว้ใจได้ ให้ชัวร์ว่าแต่ละ need ของแต่ละโครงการนะครับเราเซิร์ฟได้ทุกโครงการจริง ๆ ในการซ่อมแซมให้กับทุกโครงการให้ได้ครับ
ตอนนี้กำลังทำสรุปข้อมูลของลูกบ้านนะคะที่พัดดูแลอยู่ ว่าตอนนี้มีโครงการที่เราดูแลทั้งหมดกี่โครงการ แล้วก็ลูกค้าเราได้รับผลกระทบอะไรยังไงบ้าง เพราะหลักๆข้อมูลที่พี่ทำสุดท้ายอะค่ะเราก็จะมีการประสานงานไปกับทางหน้างานด้วย
คิดให้เร็วทำให้เร็ว สื่อสารให้เข้าใจในเรื่องราวเดียวกัน แล้วก็ทำยังไงให้ลูกค้า happy มากที่สุด